สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊นะคะก็จะมาวาดตัวการ์ตูนนะคะ เป็นรูปแพนเค้กตัวการ์ตูนให้น้องๆดูนะคะ เหมือนทุกวันนะคะ วันนี้ตัวที่พี่อุ๊วาดนะคะ ก็คือตัว SpongeBob นั่นเองนะคะ บางคนก็เรียกว่า SpongeBob นะคะ พี่อุ๊ก็ไม่แน่ใจแต่พี่อุ๊ขอเรียกว่า SpongeBob นะคะ SpongeBob เนี่ยเป็นฟองน้ำทะเลนะคะ พี่อุ๊ก็ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรเหลืองๆนะ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยก็เป็น ในในเรื่องนะคะ SpongeBob เนี่ยก็ชอบสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล เสื้อเชิ้ตปกสีขาว เนคไทสีแดงนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นพนักงานทอดและก็ปรุงอาหารที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เรียกว่า Krusty Krab นะคะ เขาก็ตั้งใจทำงานมาก แล้วก็ตั้งใจสอบใบขับขี่ แต่ว่าก็ไม่เคยสอบผ่านนะคะ อ่าโอเค ระหว่างที่วาดนะคะ พี่อุ๊ก็ขอเล่าเรื่องราวความประทับใจเกี่ยวกับหนังเรื่อง SpongeBob นะคะ ให้น้องๆฟังนะคะ อันนี้พี่อุ๊อ่านแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆเลย เชื่อไหมคะว่าผู้ที่เขียนหนังการ์ตูนเรื่อง SpongeBob เนี่ย เขาเป็นอดีตอาจารย์สอนชีววิทยาทางทะเลนะคะ ตัวการ์ตูนของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งตัวที่แบบเหมือนปลาวาฬนะคะ เหมือนปูและหอยทากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ พี่อุ๊ก็เชื่อว่าเด็กน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็จะชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ซึ่งตัวละครหลักก็คือ SpongeBob นั่นเองนะคะ ออกอากาศครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ในช่องของ Nickelodeon นะคะ ช่องทีวีสำหรับเด็กชื่อดังในสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ ตัวละครในเรื่องเนี่ยก็มีทั้งปลาดาว มีหอยทากนะคะ มีมิสเตอร์แครบนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้าน Krusty Krab นายจ้างของ SpongeBob นะคะ มีปลาหมึกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อาจารย์เนี่ยเขาเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ที่สร้าง สตีเฟน ฮิลลิงเบิร์กเนี่ยใช้เป็นสื่อการสอนในขณะที่เขาเป็นอาจารย์สอนชีววิทยาทางทะเลนั่นเองนะคะ ที่สถาบัน Orange County Marine Institute ในสหรัฐอเมริกานะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สี น่ารักเนาะ เขียนการ์ตูนเพื่อใช้สอนนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็สอนหนังสืออยู่ สาม ปี ก็พบว่าตัวเองเนี่ยสนใจเกี่ยวกับการสร้างแอนิเมชันนะคะ ก็เลยลาออกจากการสอนชีววิทยานะคะ ไปศึกษาด้านศิลปศาสตร์เกี่ยวกับแอนิเมชันนะคะ แล้วก็เขาก็ได้เข้าทำงานกับช่อง Nickelodeon นะคะ แล้วก็นำเอาตัวการ์ตูน Bob the Sponge ที่เขาเคยสร้างไว้นะคะ มาพัฒนาเป็นตัวละครหลักของผลงานนะคะ แล้วก็ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ผลงานเรื่อง SpongeBob SquarePants เนี่ย ที่เรารู้จักเนี่ย ก็ได้ออกมาเผยแพร่นั่นเอง แล้วก็มีเรตติ้งสูงมาก แล้วก็ได้รับรางวัลจากหลายๆสถาบันนะคะ แล้วก็ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตเยอะแยะมากเลยนะ ตั้งแต่ episode แรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก็มีทั้งหมด สิบสอง ซีซั่น สองร้อยหกสิบสอง ตอนนะคะ แล้วก็มีผลงานแบบเต็มรูปแบบนะ ที่เป็นแบบ movie เลย เป็นหนังเนี่ย ฉายเข้าโรงภาพยนตร์มาแล้ว สอง ภาคนะคะ ในปี สองพันสี่ แล้วก็ปี สองพันสิบห้า นะคะ เชื่อไหมคะว่ามีรายได้รวมจากการฉายทั่วโลกเนี่ยถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสี่ ล้านบาทนะ เป็นกำไรถึง สามพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท โอ้โห สุดยอดเลยอะ ประสบความสำเร็จมากมายมหาศาล อย่างที่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แล้วก็ สตีเฟน ฮิลเลนเบิร์ก ผู้ให้กำเนิด SpongeBob SquarePants เนี่ย ก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วด้วยในปี สองพันสิบแปด ด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปีนะคะ ด้วยโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทและไขสันหลังนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อายุยังไม่มากเลยนะคะ ค้นพบว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแนวทางมาทำในสิ่งที่รักนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะคะ ในสิ่งที่ทำนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะคะว่าการลงมือทำในสิ่งที่สนใจในสิ่งที่รัก และทำมันอย่างตั้งใจนะคะ ก็คงไม่ยากเกินไปที่จะประสบความสำเร็จและเป็นที่น่าจดจำนะคะ แล้วก็ดังที่ สตีเวน ฮิลเลนเบิร์ก ได้ฝาก SpongeBob SquarePants นะคะ ผลงานจากความตั้งใจของเขานะคะ ผู้ซึ่งหลงใหลในเรื่องราวชีววิทยาทางทะเลนะคะ และก็สร้างแอนิเมชันไว้ให้พวกเราทุกคนได้จดจำนะคะ อื้อหือ พี่อุประทับใจมากเลย อ่านไปรู้สึกขนลุกไปอ่ะ ก็เหมือนแบบในทุกวันเนี้ยที่พี่อูนะคะ มาวาดแพนเค้กการ์ตูนในทุกๆวันเนี้ย บอกเลยว่า มันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ พี่อูเองเนี่ย ไม่ได้เป็นครูสอนวาดรูปหรืออะไรแต่อย่างไรนะคะ แต่ว่าชอบในการที่จะวาดตัวการ์ตูนนะคะ ไม่ได้เรียนนะ แต่ว่าวาดแล้วก็วาดได้เลยเท่านั้นเอง คือขอให้มีแบบที่เป็นตัวการ์ตูน พี่อูวาดได้ แล้วก็ที่เลือกมาวาดเป็นแพนเค้ก เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันสวยดี <laughs> แล้วก็วาดแล้วมันก็มีกลิ่นหอมอร่อย วาดเสร็จก็สามารถแบ่งปันคนในครอบครัวหรือว่าคนรู้จักเนี่ยไปรับประทานได้นะคะ หรือว่าเด็กๆน้องๆที่เห็นแพนเค้กที่พี่อูวาดเนี่ยก็จะแบบตื่นตาตื่นใจประทับใจนะคะ แล้วก็ ยอมรับเลยว่าทุกครั้งที่ได้วาดแพนเค้กจะรู้สึกแบบเหมือนคลายเครียดอะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เด็กนะคะที่จะทำ อ่า งานศิลปะได้ พี่อูถือว่าการวาดแพนเค้กอาร์ตของพี่อูเนี่ยคืองานศิลปะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบเช่นเดียวกัน แล้วก็อยากให้ประทับใจในเรื่องราวของ SpongeBob นะคะ ที่ลึกซึ้งมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็หวังว่าน้องๆนะคะจะพ้นพบ อ่ะ ค้นพบสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่ ขอให้ครอบครัวสนับสนุน แล้วก็น้องๆประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันนะ SpongeBob ของพี่อูนะคะ ยิ้มหวานน่ารักมากๆเลย วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ